ครองความสันติสุข ในบรรดาหลักธรรมที่เป็นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ ศีลข้อที่1หรือการละเว้นจากการฆ่าและการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ถือเป็นข้อแรกที่มุ่งเน้นการสร้างเมตตาธรรม เพราะชีวิตคือสิ่งที่รักและหวงแหนที่สุดของทุกสรรพสิ่ง การพรากชีวิตหรือการเบียดเบียนผู้อื่น จึงส่งผลกระทบที่ย้อนกลับมาสู่ผู้กระทำอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ 1. กฎแห่งแรงสะท้อน ในทางธรรม การฆ่าหรือเบียดเบียนชีวิตสัตว์น้อยใหญ่ เป็นการสร้างแรงอาฆาต ผู้ที่มักผิดศีลข้อนี้มักประสบกับปัญหาด้านสุขภาพ มีโรคภัยเบียดเบียน หรือมีชีวิตที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและความวุ่นวายใจ เปรียบเสมือนเงาตามตัวที่ทำให้ความสงบสุขในชีวิตลดน้อยลง 2. ความหยาบกระด้างของจิตใจ ทุกครั้งที่มีการเบียดเบียนชีวิต จิตใจจะค่อยๆซึมซับความรุนแรงโดยไม่รู้ตัว ความเมตตาและความอ่อนโยนในใจจะลดน้อยลง ส่งผลให้กลายเป็นคนโกรธง่าย ใจร้อน และขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ซึ่งเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งในความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง 3. ความหวาดระแวงและขาดความปลอดภัย ผู้ที่สร้างกรรมจากการเบียดเบียนผู้อื่น มักจะมีความรู้สึกลึกๆที่ไม่ปลอดภัย กระวนกระวาย หรือมีความกังวลอยู่เสมอ กฎแห่งกรรมมักจัดสรรให้ผู้กระทำต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกเบียดเบียนในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจ เป็นการคืนสมดุลให้กับธรรมชาติที่ถูกทำลายไป แนวทางการปฏิบัติเพื่อแก้ไขและสร้างกุศลใหม่สำหรับผู้ที่เคยผิดพลาดหรือจำเป็นต้องข้องเกี่ยวกับการเบียดเบียนชีวิต การเริ่มต้นใหม่เพื่อปรับสภาวะจิตใจสามารถทำได้ดังนี้ การตั้งปณิธานหยุดเบียดเบียน เริ่มต้นจากการตั้งใจจริงที่จะไม่พรากชีวิตผู้อื่นโดยไม่จำเป็น ฝึกตนให้มีสติทุกครั้งที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่อาจก่อให้เกิดการฆ่า การแผ่เมตตาและขอขมาหมั่นทำสมาธิและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่สรรพสัตว์ที่เคยถูกเราเบียดเบียน เพื่อเป็นการลดทอนกระแสอาฆาตและชำระใจให้บริสุทธิ์ การให้ชีวิตเป็นทาน การไถ่ชีวิตสัตว์ หรือการสนับสนุนกิจกรรมที่ช่วยสงเคราะห์สัตว์เจ็บป่วย เป็นการสร้างพลังงานบวกที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพและอายุยืนยาว ปลูกฝังความเมตตาในชีวิตประจำวัน มองเห็นคุณค่าในชีวิตของผู้อื่นเหมือนที่เรามองเห็นคุณค่าในชีวิตตนเอง การมีจิตใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาจะเป็นเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุด บทสรุป การรักษาศีลข้อที่ 1 ไม่ได้เป็นเพียงข้อห้ามตามหลักศาสนา แต่คือการฝึกตนให้เป็นผู้มีหัวใจที่ประเสริฐ เมื่อเราให้ความปลอดภัยให้แก่ผู้อื่น โลกก็จะมอบความปลอดภัยและสันติสุขกลับคืนมาสู่เราเช่นกัน แนวทางการแก้กรรมและเสริมสร้างมงคลชีวิต ศีลข้อ 1 1. การทำบุญให้ชีวิต เป็นการแก้กรรมที่ตรงจุดที่สุด คือการเปลี่ยนจากการพรากชีวิตมาเป็นการให้ชีวิต การปล่อยสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า เช่น ปลาหน้าเขียงในตลาด หรือการไถ่ชีวิตโคกระบือ เพื่อช่วยต่ออายุขัยให้สัตว์เหล่านั้น การสนับสนุนโรงพยาบาลหรือหน่วยกู้ภัย การบริจาคเงินซื้ออุปกรณ์การแพทย์ หรือช่วยชีวิตคนหรือสัตว์ที่บาดเจ็บ เป็นการสร้างกุศลด้านการต่อชีวิตที่สูงยิ่ง 2. การอุทิศส่วนกุศลและขออโหสิกรรม ทุกครั้งที่ทำบุญไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรบริจาคทานหรือสวดมนต์ให้ตั้งจิตระลึกถึงเจ้ากรรมนายเวรหรือดวงวิญญาณสัตว์ที่เราเคยเบียดเบียน กล่าวคำอโหสิกรรม ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย กุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำนี้ขอส่งถึงท่าน เพื่อให้ท่านได้รับความสุขด้วยเถิด 3. การรักษาศีลอย่างเคร่งครัด สมาทานศีล การตั้งใจว่าจะไม่ทำผิดซ้ำอีก คือการหยุดสร้างหนี้กรรมใหม่ การรักษาศีลข้อหนึ่งอย่างมีสติ จะช่วยทำให้จิตใจที่เคยหยาบกระด้างนุ่มนวลขึ้น และเป็นเกราะป้องกันไม่ให้วิบากกรรมเก่าส่งผลรุนแรง 4. การฝึกเมตตาภาวนา หมั่นสวดมนต์และนั่งสมาธิแล้วแผ่เมตตาให้ตนเองและสรรพสัตว์ทำไมถึงช่วยได้ การแผ่เมตตาจะเปลี่ยนคลื่นพลังงานรอบตัวเรา จากที่เคยร้อนรนด้วยกระแสอาฆาต ให้กลายเป็นเย็นสงบ เมื่อจิตเรามีความเมตตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาก็จะรักษา และเจ้ากรรมนายเวรอาจจะลดความพยาบาทลง 5. การทานมังสวิรัติหรือละเว้นเนื้อสัตว์ในวันพระ แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่เป็นการประกาศเจตนารมณ์ต่อตนเองว่าจะลดการเบียดเบียนผู้อื่น เป็นการฝึกข่มใจและสร้างความคุ้นเคยกับความรักความเมตตา ข้อคิดเตือนใจ การแก้กรรมที่แท้จริงไม่ใช่การทำพิธีกรรมเพียงอย่างเดียว แต่คือการเปลี่ยนนิสัยและจิตใจของเรา ให้กลายเป็นคนใหม่ที่เปี่ยมด้วยความเมตตาครับ เมื่อใจเราเปลี่ยน โลกและผลกรรมรอบตัวก็จะค่อยๆ เปลี่ยนตามไปเอง แม้กรรมที่กระทำไปแล้วจะไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ แต่เราสามารถผ่อนหนักเป็นเบา และสร้างทิศทางชีวิตใหม่ด้วยการสร้างมหากุศลที่ยิ่งใหญ่กว่า ดังนี้ 1. การให้ชีวิตเป็นธรรมทาน เปลี่ยนจากการพรากชีวิตมาเป็นการต่อชีวิต เช่นการไถ่ชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า ปลาหน้าเขียง หรือการสนับสนุนมูลนิธิกู้ภัยและโรงพยาบาล เพื่อช่วยเพื่อนมนุษย์และสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยาก 2. การตั้งสัจจะบารมี การประกาศเจตนารมณ์กับตนเองอย่างแน่วแน่ ว่าจะไม่กลับไปเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นอีก การรักษาศีลข้อหนึ่งอย่างเคร่งครัดนับจากวันนี้ คือการหยุดสร้างหนี้กรรมใหม่ที่ทรงพลังที่สุด 3. การแผ่เมตตาและขออโหสิกรรม หมั่นทำสมาธิและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ที่เราเคยล่วงเกิน การแผ่เมตตาจะช่วยลดกระแสอาฆาต และเปลี่ยนจิตใจที่ร้อนรนให้กลับมาเย็นสงบ 4. การสร้างบุญด้วยการดูแลสุขภาพผู้อื่น บริจาคโลหิต ซื้อยารักษาโรคให้ผู้ยากไร้ หรือดูแลปรนนิบัติผู้เจ็บป่วย กุศลจากการช่วยให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ทางกาย จะส่งผลให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงและมีอายุขัยที่ยืนยาว
วิบากกรรมแห่งการลักทรัพย์ ผลกระทบและวิถีแห่งการคืนสมดุลสู่ชีวิต ในทางพระพุทธศาสนา ศีลข้อที่2หรืออทินนาทานาเวรมณี คือการละเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้เต็มใจให้ ไม่ว่าจะเป็นโดยการขโมย ฉ้อโกง ปล้นชิง หรือแม้แต่การทุจริตในหน้าที่การงาน ศีลข้อนี้ไม่ใช่เพียงข้อห้ามทางศีลธรรม แต่เป็นหลักการเคารพใน สิทธิ และหยาดเหงื่อของผู้อื่น 1. ผลในปัจจุบัน ความเสื่อมแห่งเกียรติและสันติสุข ผู้ที่กระทำผิดในข้อลักทรัพย์ มักต้องเผชิญกับวิบากกรรมที่เห็นได้ชัดในชาตินี้ ได้แก่ ความหวาดระแวง จิตใจไม่มีความสงบสุข ต้องคอยระแวดระวังกลัวความลับจะถูกเปิดเผย การสูญเสียความไว้วางใจ เมื่อความจริงปรากฏ ชื่อเสียงที่สะสมมาจะสูญสิ้น การยอมรับจากสังคม และโอกาสในการทำงานจะหมดไป ภาระทางกฎหมาย ต้องโทษจำคุก หรือมีคดีความติดตัว ซึ่งส่งผลกระทบต่ออนาคตอย่างรุนแรง 2. ผลในอนาคต และวิบากกรรมทางจิตวิญญาณ ตามหลักกฎแห่งกรรม วิบากจากการผิดศีลข้อ 2 ส่งผลต่อความมั่งคั่งในชีวิตโดยตรง ดังนี้ ทรัพย์สินพินาศง่าย มักมีเหตุให้ต้องเสียทรัพย์โดยไม่คาดฝัน เช่น ถูกโกง อุบัติเหตุ หรือภัยธรรมชาติ ความยากจนข้นแค้น ทำมาหากินไม่ขึ้น หยิบจับอะไรมักประสบปัญหาทางการเงิน หรือมีหนี้สินล้นตัว การถูกเบียดเบียน ในอนาคตมักจะถูกผู้อื่นเอารัดเอาเปรียบ หรือสูญเสียของรักในลักษณะเดียวกับที่เคยทำไว้กับผู้อื่น 3. การแก้ไขและสร้างหนทางใหม่ อานิสงส์แห่งการรักษาศีล หากใครที่เคยพลาดพลั้งไป วิธีการแก้ไขตามหลักพุทธศาสนาคือการสำนึก ยุติ และชดเชย หยุดกระทำความผิด ตั้งมั่นจะไม่เบียดเบียนทรัพย์ของใครอีกเด็ดขาด การให้ทานเพื่อขัดเกลาจิตใจที่โลภให้เปลี่ยนเป็นใจที่สละออก สัมมาอาชีวะ มุ่งมั่นประกอบอาชีพสุจริต เพราะทรัพย์ที่ได้จากความซื่อสัตย์จะเป็นทรัพย์ที่ยั่งยืน และนำมาซึ่งความภาคภูมิใจ อทินนาทาน บ่วงกรรมแห่งการเบียดเบียน และวิบากที่ไม่อาจหลีกพ้น ในทางพุทธศาสตร์ ศีลข้อที่2มิได้เป็นเพียงข้อปฏิบัติเพื่อความเป็นระเบียบของสังคม แต่เป็นกฎแห่งเหตุและผลที่สะท้อนถึงการเคารพในวิริยะอุตสาหะของเพื่อนมนุษย์ การถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ อทินนาทาน จึงเป็นการสร้างรอยร้าวในกระแสแห่งกรรม ที่จะย้อนกลับมาหาผู้กระทำอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง บทลงโทษแห่งการละเมิด วิบากกรรมที่ตามส่งผล พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่าวิบากกรรมของการลักทรัพย์นั้น มีลำดับความรุนแรงตามเจตนาและมูลค่าของทรัพย์ดังนี้ ทุคติภูมิในเบื้องหน้า หากกระทำเป็นอาจินกรรม จิตที่เศร้าหมอง และยึดติดในความโลภมักนำไปสู่ทุคติ เปรตวิสัย อันเป็นสภาวะที่ต้องเผชิญกับความหิวโหย และการไม่สมปรารถนาชั่วกาลนาน ความพินาศแห่งโภคทรัพย์ในปัจจุบันและอนาคต ผู้ที่เคยชิงทรัพย์ผู้อื่น มักต้องประสบกับภัย 5 ประการคือ อัคคีภัย ไฟไหม้ อุทกภัย น้ำท่วม ราชภัย ถูกยึดทรัพย์โดยรัฐ โจรภัย ถูกปล้น และทายาทอัปมงคล ลูกหลานผลาญทรัพย์ ทำมาหากินไม่ขึ้น แม้จะมีความรู้ความสามารถเพียงใด แต่วิบากกรรมจะคอยขัดขวางให้ลาภผลที่คุณได้กลับหลุดลอยไป หรือได้มาแล้วก็มีเหตุให้ต้องจ่ายออกไปโดยไร้ประโยชน์ เปรียบเสมือนตุ่มที่รั่ว แม้เติมน้ำเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม อุปมาแห่งกรรม เงาที่ติดตามตัว การลักทรัพย์เปรียบเสมือนการขอยืมความสุขในอนาคตมาใช้อย่างผิดกฎหมาย เมื่อถึงเวลาต้องชดใช้ ดอกเบี้ยแห่งกรรมนั้นมักจะสูงกว่าสิ่งที่ได้มาเสมอ ทรัพย์ที่ได้มาโดยมิชอบอาจทำให้มั่งมีในพริบตา แต่มันจะเป็นดั่งไฟที่เผาผลาญบ้านเรือน และจิตใจให้หาความสงบเย็นไม่ได้เลย วิถีแห่งการเยียวยา สัมมาอาชีวะและจาคะสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นใหม่บนเส้นทางที่ถูกต้อง การแก้ไขไม่ใช่เพียงการขอขมา แต่คือการเปลี่ยนทิศทางของจิต สมาทานศีล ตั้งสัจจะจะไม่เบียดเบียนทรัพย์ของใครแม้เพียงน้อยนิเทศ ชดเชยด้วยจาคะ การฝึกเป็นผู้ให้เพื่อละลายความตระหนี่และความโลภในใจ
ความภาคภูมิในสุจริต ทรัพย์ที่ได้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน แม้ไม่ได้มากมาย แต่มันคืออริยทรัพย์ที่นำมาซึ่งความอิ่มใจ และไม่นำภัยมาสู่ตัว
วิบากกรรมของการผิดศีลข้อ 3 บทเรียนชีวิตที่มาในรูปแบบของความทุกข์ใจ ในสังคมปัจจุบันที่ความรวดเร็วของเทคโนโลยีอาจทำให้การติดต่อสื่อสารทำได้ง่ายขึ้น แต่อีกด้านหนึ่งกลับกลายเป็นบททดสอบความมั่นคงในจิตใจ และการยึดมั่นในศีลธรรม โดยเฉพาะศีลข้อที่ 3 หรือการละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น การนอกใจคู่ครองไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือสามีมิใช่เพียงเรื่องของความพึงพอใจชั่วครั้งชั่วคราว แต่ในทางธรรมและทางโลกนั้น ผลกระทบหรือกรรมที่ตามมามักจะส่งผลรุนแรงและยาวนานกว่าที่หลายคนคาดคิด 1. การสูญเสียความไว้วางใจ ผลของกรรมที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือ ความระแวง เมื่อเราเลือกที่จะทรยศต่อความไว้ใจของคนที่รักที่สุด ใจของเราเองจะเริ่มขาดความสงบสุข ความกังวลว่าจะถูกจับได้ หรือการต้องใช้ชีวิตอยู่บนคำโกหก จะกลายเป็นโซ่ตรวนที่ล่ามจิตใจให้ตกต่ำลง และเมื่อความจริงปรากฏ ความเชื่อใจที่ใช้เวลาสร้างมาทั้งชีวิต อาจพังทลายลงในพริบตา ซึ่งยากจะประสานให้กลับคืนดังเดิม 2. ชื่อเสียงและเกียรติยศที่ด่างพร้อย ในทางสังคม การผิดศีลธรรมในลักษณะนี้มักนำมาซึ่งการถูกตำหนิจากคนรอบข้าง การสูญเสียความเคารพนับถือจากคนในครอบครัว เพื่อนฝูง หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงาน เกียรติยศที่สั่งสมมาอาจถูกลดทอนคุณค่าลงเพียงเพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดชั่วขณะ 3. ความทุกข์ที่ส่งผลถึงบุคคลที่ 3 โดยเฉพาะลูก หากครอบครัวมีบุตร ผลกระทบที่เลวร้ายที่สุดคือบาดแผลในใจของเด็ก การเห็นความแตกแยกหรือการกระทำที่ไม่ถูกต้องของผู้ใหญ่ จะกลายเป็นปมปัญหาที่ติดตัวเขาไปจนโต กรรมในที่นี้จึงไม่ใช่เพียงความทุกข์ของเรา แต่คือการหยิบยื่นความเจ็บปวดให้แก่ผู้ที่บริสุทธิ์ที่สุดในชีวิต 4. วิบากกรรมทางจิต ทางพุทธศาสนากล่าวว่าผู้ที่ผิดศีลข้อ 3 มักจะมีชีวิตที่หาความสงบสุขแท้จริงไม่ได้ มักจะพบเจอกับปัญหาความรักที่ไม่สมหวัง ถูกทรยศหักหลังในลักษณะเดียวกัน หรือมีความรู้สึกผิด guilt กัดกินใจอยู่ลึกๆ ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณ และความสำเร็จในด้านอื่นๆ ของชีวิต บทสรุปและข้อคิด ศีลไม่ได้มีไว้เพื่อเป็นข้อห้ามที่ตึงเครียด แต่มีไว้เพื่อคุ้มครอง ให้เราดำรงชีวิตได้อย่างสง่ารามและปลอดภัย การยึดมั่นในความซื่อสัตย์ต่อสามีและครอบครัว ไม่เพียงแต่เป็นการรักษาศีลข้อที่ 3 เท่านั้น แต่คือการรักษาคุณค่าความเป็นคน และการสร้างรากฐานความสุขที่ยั่งยืนให้แก่ตนเองและคนที่เรารัก วิบากกรรมของการผิดศีลข้อ 3 บทเรียนชีวิตที่มาในรูปแบบของความทุกข์ใจ เพิ่มเติม เมื่อผิดพลาดไปแล้ว แนวทางการแก้ไขและเยียวยาใจ ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาด แต่ความแตกต่างอยู่ที่การยอมรับและแก้ไข สำหรับผู้ที่เคยล่วงละเมิดศีลข้อนี้ และต้องการกลับมาเดินในเส้นทางที่ถูกต้อง นี่คือแนวทางเพื่อเยียวยาทั้งตนเอง และผู้ที่ได้รับผลกระทบครับ 1. ยอมรับความจริงด้วยความจริงใจ acceptance ขั้นแรกคือการหยุดปฏิเสธ หรือหาข้ออ้างให้ตนเอง การยอมรับผิดอย่างเต็มใจ โดยไม่โยนความผิดให้ปัจจัยภายนอก คือจุดเริ่มต้นของการแก้ไขที่แท้จริง 2. การยุติความสัมพันธ์ที่ผิดศีลธรรม severance หากต้องการรักษาครอบครัวและเริ่มต้นใหม่จำเป็นต้องยุติความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้นอย่างเด็ดขาดโดยไม่มีเงื่อนไข การตัดไฟแต่ต้นลม คือการแสดงความจริงใจที่หนักแน่นที่สุดต่อคู่ครอง 3. การขอขมาและสร้างความเชื่อใจใหม่ repentance and rebuilding การขอโทษอย่างจริงใจต่อสามีและผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นสิ่งจำเป็น อย่างไรก็ตามคำพูดอาจไม่สำคัญเท่าการกระทำ คุณต้องเตรียมใจว่าความเชื่อใจที่พังไปต้องใช้เวลานานในการซ่อมแซม การสม่ำเสมอในพฤติกรรม และความโปร่งใสคือสิ่งที่จะช่วยเยียวยาความรู้สึกของอีกฝ่าย 4. ตั้งสัจจะและสมาทานศีลใหม่ renewal of vows ในทางธรรม คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้โดยการตั้งสัจจะกับตนเอง ว่าจะไม่กลับไปทำผิดซ้ำอีก การหมั่นฝึกสติ mindfulness จะช่วยให้เราเท่าทันอารมณ์ชั่ววูบ และกิเลสที่เข้ามาทดสอบใจ 5. หมั่นทำบุญและสร้างกุศลเพื่อชดเชย merit making แม้กรรมที่ทำไปแล้วจะลบเลือนไม่ได้ แต่การสร้างกรรมดีใหม่ที่มากพอจะช่วยประคองจิตใจให้สูงขึ้น การทำบุญเกี่ยวกับความรักความเมตตา หรือการช่วยเหลือครอบครัวที่ยากไร้ เป็นการฝึกจิตให้รู้จักการเป็นผู้ให้ และเห็นคุณค่าของความรักที่บริสุทธิ์ที่สุด บทสรุปและข้อคิด อดีตคือบทเรียน แต่ปัจจุบันคือโอกาส ศีลคือเกราะคุ้มครองใจที่หากใครรักษาไว้ ย่อมพบความสงบที่แท้จริง การกลับตัวกลับใจในวันที่ยังมีโอกาส คือการตัดสินใจที่กล้าหาญและประเสริฐที่สุด
วจีทุจริต วิบากกรรมของผู้ผิดศีลข้อ 4 และผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือในชีวิต ในทางพระพุทธศาสนา ศีลข้อที่ 4 หรือมุสาวาทาเวรมณีมิได้หมายถึงเพียงการห้ามพูดปดเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมไปถึงการไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ และไม่พูดเผอเจอ วาจาเปรียบเสมือนอาวุธที่สามารถสร้างสรรค์หรือทำลายก็ได้ การรักษาศีลข้อนี้จึงเป็นการรักษาสัจจะ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่สุดของการอยู่ร่วมกันในสังคม 1. ผลในปัจจุบัน การสูญเสียอริยทรัพย์แห่งความน่าเชื่อถือ ผู้ที่มักพูดเท็จหรือมีวาจาไม่สุจริต มักต้องเผชิญกับวิบากที่เห็นได้ชัดในชาตินี้ ขาดความน่าเชื่อถือ เมื่อความจริงปรากฏ วาจาในครั้งต่อไปจะไร้น้ำหนัก แม้พูดความจริงก็ยากที่จะมีคนเชื่อถือ เปรียบเสมือนคนเลี้ยงแกะในนิทานอีสป มิตรรอบข้างเสื่อมถอย วาจาส่อเสียดหรือคำหยาบคายย่อมผลักไสกัลยาณมิตรให้ออกห่าง เหลือเพียงผู้ที่หาประโยชน์ หรือผู้ที่มีลักษณะเดียวกัน จิตใจขุ่นมัว การต้องคอยปกปิดความจริง สร้างความวิตกกังวลและหวาดระแวงอยู่ลึกๆในใจทำให้สมาธิและความสงบสุขในชีวิตลดน้อยลง 2. วิบากกรรมตามกฎแห่งกรรม ผลกระทบทางจิตวิญญาณ ตามหลักกฎแห่งกรรม วิบากจากการผิดศีลข้อ 4 ส่งผลต่อสภาวะทางกายและใจในระยะยาวดังนี้ ถูกใส่ร้ายป้ายสี ผู้ที่เคยโกหกหรือใส่ร้ายผู้อื่น มักจะถูกผู้อื่นใส่ร้ายหรือเข้าใจผิดโดยที่ตนเองไม่ได้ทำในอนาคต มีฟันไม่เป็นระเบียบหรือโรคในช่องปาก ตามความเชื่อทางพุทธศาสตร์ วิบากกรรมจากการใช้ปากในทางที่ผิด อาจส่งผลต่อลักษณะทางกายภาพที่เกี่ยวกับช่องปากและเสียง วาจาไร้สิทธิ์ เมื่อถึงคราวจำเป็นต้องพูดเพื่อปกป้องตนเองหรือแสดงความคิดเห็น มักจะไม่มีใครรับฟัง หรือคำพูดนั้นไม่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงใด ๆ ได้ 3. อานิสงส์แห่งการรักษาสัจจะวาจา การฝึกฝนตนเองให้เป็นผู้มีวาจาสุจริต หรือมัทุรสาวาจา จะนำมาซึ่งสิริมงคลดังนี้ เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา วาจาที่สุภาพและจริงใจเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดเมตตาธรรมจากผู้อื่น คำพูดมีพลัง วาจาสิทธิ์ ผู้ที่มีสัจจะเมื่อเอ่ยปากสิ่งใด มักได้รับการสนับสนุนและเชื่อถือทำให้ประสบความสำเร็จในการเจรจาและการงาน สติปัญญาเฉลียวฉลาด การไม่พูดเพ้อเจ้อช่วยให้จิตมีสมาธิ และส่งผลให้เป็นผู้ที่มีไหวพริบปฏิภาณดี แนวทางปฏิบัติสำหรับผู้ที่เคยผิดศีลข้อ 4 มุสาวาทา 1. ยอมรับและตั้งสัจจะสำนึกแต่ไม่ตอกย้ำ ยอมรับความจริง ก้าวแรกคือการยอมรับกับตนเองอย่างซื่อสัตย์ว่าเราเคยทำผิด การยอมรับความจริงคือการหยุดวงจรของการโกหกซ้ำซ้อน สมาทานศีลใหม่ ตั้งสัจจะอธิษฐานกับตนเองหรือต่อหน้าพระพุทธรูปว่า ตั้งแต่นี้ไปข้าพเจ้าจะงดเว้นจากการพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ และพูดเพ้อเจ้อ การตั้งใจจริงในปัจจุบันมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนทิศทางของกรรมได้ 2. แก้ไขผลกระทบ หากทำได้ ขอขมาและสารภาพ หากการโกหกนั้นทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนหรือเข้าใจผิด และสถานการณ์เอื้ออำนวย การเข้าไปสารภาพความจริงและขอโทษอย่างจริงใจ จะช่วยปลดล็อกปมในใจของทั้งสองฝ่าย แก้ไขข้อมูล หากเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบวงกว้าง ให้พยายามแจ้งข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อระงับความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น 3. ฝึกสัมมาวาจา พูดอย่างไรให้เป็นบุญ เปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ปากจากการสร้างกรรมเป็นการสร้างบารมีด้วยหลัก4ประการ พูดแต่ความจริง แม้ความจริงบางอย่างจะพูดยาก แต่การเลือกนิ่งเฉยยังดีกว่าการพูดเท็จ เพื่อความสามัคคี งดการส่อเสียด หรือนำความข้างนี้ไปบอกข้างโน้นเพื่อให้เขาแตกแยกกัน พูดด้วยภาษาสุภาพ ฝึกใช้มัทุรสาวาจา หรือคำพูดที่อ่อนหวานฟังแล้วสบายใจ พูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์ งดเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระที่นำไปสู่ความขัดแย้งหรือความโลภ 4. สร้างสัจจะบารมี ชดเชย รักษาคำพูด เริ่มจากเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวัน เช่นนัดใครไว้ต้องไปให้ตรงเวลา รับปากสิ่งใดต้องทำให้ได้ พยายามให้คำพูดของเรามีน้ำหนักและศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอีกครั้ง เผยแผ่ความจริง สนับสนุนการพูดความจริง หรือแชร์ธรรมะและเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม เพื่อเป็นการสร้างวจีบุญ ชดเชยสิ่งที่เคยผิดพลาด 5. การเจริญสติ รู้เท่าทันใจ เหตุแห่งการโกหกมักมาจากความกลัว กลัวความผิด หรือความโลภอยากได้ผลประโยชน์ ให้ฝึกมีสติรู้เท่าทันความคิด ก่อนที่จะเปล่งวาจาออกมา หากรู้ว่ากำลังจะพูดโกหก ให้หยุดหายใจลึกๆ แล้วเลือกที่จะเงียบหรือพูดความจริงอย่างมีศิลปะแทน อานิสงส์ของการกลับตัว เมื่อคุณเริ่มรักษาความสัตย์อย่างต่อเนื่อง เงาแห่งกรรมที่เคยทำให้คนระแวงหรือถูกใส่ร้าย จะค่อยๆจางไป สิ่งที่จะกลับคืนมาคือ คำพูดจะมีอำนาจ มีคนเกรงใจและเชื่อถือ จิตใจจะเบาสบาย ไม่ต้องคอยจำว่าเคยโกหกอะไรไว้บ้าง เทวดาและมนุษย์จะให้การคุ้มครองและเมตตา เพราะสัจจะคือบารมีที่สูงยิ่ง
วิบากกรรมของผู้ผิดศีลข้อ 5 และภัยร้ายแห่งความประมาท ในทางพระพุทธศาสนา ศีลข้อที่ 5 หรือสุราเมรยมัชฌปมาฐานาเวรมณี คือการงดเว้นจากการดื่มสุราเมรัย และเครื่องดองของเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ศีลข้อนี้มิได้เป็นเพียงข้อห้ามทางสังคม แต่เป็นหลักประกันในการรักษาสติสัมปชัญญะ ซึ่งเป็นคุณธรรมสำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตให้ปลอดภัยและสร้างสรรค์ 1. ผลในปัจจุบัน การทำลายศักยภาพและโอกาสในชีวิต ผู้ที่ดื่มสุราหรือสิ่งมึนเมาจนขาดสติเป็นประจำ มักต้องเผชิญกับวิบากกรรมที่เห็นได้ชัดในชาตินี้ ทำลายสุขภาพกาย การเสื่อมโทรมของอวัยวะภายใน เช่นตับ ไต สมอง และระบบประสาท ซึ่งนำไปสู่โรคร้ายแรงและอายุขัยที่สั้นลง ทำลายสุขภาพจิต ทำให้ขาดสติสัมปชัญญะ การตัดสินใจผิดพลาดง่าย ก่อให้เกิดความขัดแย้ง ทะเลาะวิวาท และอาจนำไปสู่การกระทำผิดศีลข้ออื่น ๆ ได้โดยง่าย สูญเสียทรัพย์สินและโอกาส เงินทองที่ควรนำไปใช้ประโยชน์ กลับหมดไปกับการดื่มกิน รวมถึงการขาดโอกาสในการทำงาน หรือการได้รับการเลื่อนตำแหน่ง เพราะความไม่น่าเชื่อถือและความประพฤติที่บกพร่อง ภัยจากการประมาท การขาดสติเป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ยานพาหนะ การทำงาน หรือการใช้ชีวิตประจำวัน นำมาซึ่งความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของตนเองและผู้อื่น 2. วิบากกรรมตามกฎแห่งกรรม ผลกระทบทางจิตวิญญาณและสติปัญญา ตามหลักกฎแห่งกรรม วิบากจากการผิดศีลข้อ 5 ส่งผลต่อสภาวะทางจิตวิญญาณและสติปัญญาในภพชาติต่อไป ดังนี้ สติปัญญาเสื่อมถอย ผู้ที่มัวเมาในสุราเมรัย มักจะเกิดมามีสติปัญญาทึบ ไม่เฉลียวฉลาด จดจำอะไรได้ยาก หรือเป็นผู้ที่เกิดมาพร้อมความบกพร่องทางสติปัญญา เป็นคนเสียสติ หากเป็นกรรมหนักอาจส่งผลให้เกิดมามีจิตฟั่นเฟือน เป็นบ้าเสียสติ ไม่สามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติ เจอเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดความประมาทซ้ำๆ ดึงดูดให้ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้ขาดสติ หรือมีเหตุให้ต้องผิดพลาดจากการกระทำที่ประมาทเลินเล่อ อานิสงส์แห่งการรักษาสติ การงดเว้นจากการดื่มสุราเมรัยและสิ่งมึนเมา คือการรักษาสติ ซึ่งเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ มีสุขภาพกายและใจที่สมบูรณ์ ร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัย จิตใจสงบไม่ขุ่นมัว สติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นผู้มีปัญญาดี ความจำดี สามารถเรียนรู้และประกอบกิจการงานได้สำเร็จลุล่วง ปลอดจากภัยแห่งความประมาท ดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบ มีสติกำกับทุกการกระทำ ปลอดภัยจากอุบัติเหตุและอันตรายทั้งปวง เป็นที่รักและศรัทธา เป็นที่พึ่งพาได้ของผู้อื่น เพราะความมีสติและความรับผิดชอบ แนวทางปฏิบัติสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นใหม่ งดเว้นศีลข้อ 5 1. ยอมรับโทษและความประมาท ตระหนักรู้ พิจารณาโทษ ทบทวนดูว่าที่ผ่านมา สุราหรือสิ่งมึนเมาทำให้เราสูญเสียอะไรไปบ้าง เงินทอง สุขภาพ เวลาที่ควรอยู่กับครอบครัวหรือมิตรภาพ ยอมรับความจริง ยอมรับว่าเราขาดสติเพราะสิ่งเหล่านี้ และตั้งมั่นว่าเราจะไม่ยอมให้สิ่งมึนเมามาเป็นนายเหนือหัวของเราอีกต่อไป 2. ตั้งสัจจะอธิษฐาน พลังแห่งใจ สมาทานศีลด้วยความตั้งใจจริง การกล่าวคำสมาทานศีลข้อ 5 ทุกเช้าจะช่วยย้ำเตือนสติว่าวันนี้เราจะมีสติตลอดวัน อธิษฐานลดละเลิก หากยังเลิกไม่ได้ในทันที ให้เริ่มจากการลดปริมาณ หรือตั้งเป้าหมายในระยะสั้น เช่น งดเหล้าเข้าพรรษา หรืองดในวันพระ เพื่อฝึกกำลังใจให้เข้มแข็งขึ้น 3. ปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม ปัจจัยภายนอก ห่างไกลกลุ่มเสี่ยง หลีกเลี่ยงการไปในที่อโคจร หรือกลุ่มเพื่อนที่ชวนกันดื่ม ในช่วงแรกที่ใจยังไม่แข็งพอ หาทางเลือกใหม่ หากดื่มเพราะความเครียด ให้หาวิธีผ่อนคลายแบบอื่น เช่นการออกกำลังกาย งานอดิเรก หรือการเจริญสมาธิภาวนา ปฏิเสธให้เป็น ฝึกคำพูดปฏิเสธที่นุ่มนวลแต่เด็ดขาดเมื่อถูกชักชวน เช่น ช่วงนี้รักษาศีล ดูแลสุขภาพ 4. ฝึกเจริญสติภาวนา พลังภายใน ฝึกสติในชีวิตประจำวัน การรู้เท่าทันอารมณ์ตนเอง เมื่อมีความอยากเกิดขึ้น ให้ใช้สติมองดูความอยากนั้นจนมันดับไปเอง สวดมนต์และทำสมาธิ การทำสมาธิช่วยให้สมองและจิตใจที่เคยถูกทำลายด้วยสุรา ค่อยๆฟื้นฟู กลับมามีความสงบและมั่นคงมากขึ้น 5. สร้างบุญชดเชย สร้างกรรมใหม่ที่ดี ให้ทานด้านสุขภาพ บริจาคเงินหรือยากับโรงพยาบาล เพื่อเป็นการแก้เคล็ดวิบากกรรมด้านสุขภาพที่เคยทำไว้ ให้ธรรมทาน บอกเล่าประสบการณ์ หรือชักชวนผู้อื่น ให้ลดละเลิกอบายมุขเพื่อเป็นอุทาหรณ์และวิทยาทานอานิสงส์ของการมีสติกลับคืนมา เมื่อคุณก้าวข้ามผ่านความอยากได้ คุณจะพบความเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ในชีวิต สมองแจ่มใส การทำงานและสติปัญญาจะกลับมามีประสิทธิภาพเต็มที่ ครอบครัวเป็นสุข ลดความหวาดระแวงและความขัดแย้งในบ้าน บ้านจะกลายเป็นที่ที่อบอุ่นและปลอดภัย ทรัพย์สินเพิ่มพูน เงินที่เคยรั่วไหลจะกลายเป็นเงินออมและทุนทรัพย์ในการสร้างชีวิต สิริมงคล คนรอบข้างจะให้ความเคารพยำเกรง เพราะคุณคือผู้ที่มีสติควบคุมตนเองได้ ขอขอบคุณที่รับฟังคลิปเราจนจบ หากท่านชอบในเนื้อหา ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ